ผมไม่เคยคิดเลยว่าการสำรวจถ้ำจะอันตรายขนาดนี้ พวกเราสามคนตัดสินใจบุกถ้ำลึกแห่งหนึ่งที่ไม่มีใครเคยเข้าไปมาก่อน ทางเข้ามันแคบมาก แทบจะคลานเข้าไปได้เท่านั้นแหละ ตอนแรกก็สนุกดี แต่พอเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆ ทางก็ยิ่งแคบลงเรื่อยๆ จนแทบจะหายใจไม่ออก ไหวไหมเนี่ย เพื่อนผมคนหนึ่งถามด้วยเสียงสั่นๆ ไปต่อเถอะ อีกนิดเดียว ผมตอบทั้งๆที่ในใจก็เริ่มหวั่นๆแล้ว แต่พอคลานไปอีกไม่กี่เมตร ทางก็แคบจนขยับตัวไม่ได้ หินมันบีบเข้ามาทุกทิศทาง ผมเริ่มใจเสีย ผมว่าเราต้องถอยแล้ว ผมบอกเพื่อนอีกคน แต่เขาตอบกลับมาว่า ข้างหลังก็ติดเหมือนกัน ความมืดเริ่มครอบงำ ความหวาดกลัวเริ่มกัดกิน ผมไม่รู้จะทำยังไงต่อ พวกเราจะติดอยู่ในถ้ำแคบๆนี้ไปตลอดกาลเหรอ ทันใดนั้นเอง เพื่อนผมคนหนึ่งก็ร้องขึ้นมา เจอแล้ว มีช่องเล็กๆตรงนี้ เราผลัดกันดัน ผลัดกันดึง จนในที่สุดก็ลอดผ่านช่องนั้นออกมาได้สำเร็จ พวกเราออกมาเจอกับห้องโถงกว้างใหญ่ที่สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนสวรรค์หลังความตาย แต่บทเรียนครั้งนี้สอนให้ผมรู้ว่า ความกล้าหาญต้องมาพร้อมกับความระมัดระวังเสมอ อย่าประมาทแม้แต่การผจญภัยที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุด